30 นาทีต่อไปนี้ True Insider Weekend จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับคนดังที่มีเรื่องเด็ดประเด็นร้อนมากมาย จนคุณต้องหยุดกิจกรรมทุกอย่างและฟังครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ True Insider Weekend ครับ
ใช่ค่ะวันนี้นะคะเราจะมา talk สบายๆกับแขกรับเชิญของเราค่ะ
ใช่แล้วฮะและแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะฮะเป็นบุคคลที่นิตยสารต่างๆนะครับต้องการที่จะดึงตัวไปทำงานด้วยเป็นอย่างมาก รวมทั้งนายแบบนางแบบทั้งหลายนะฮะก็อยากจะร่วมงานกับเขาเป็นอย่างมากเลยนะครับผมกำลังพูดถึงคุณแอรี่หฤหรรษ์นพวรรณครับ
ผู้ทรงอิทธิพลในโลกออนไลน์ค่ะคนในวงการก็อยากจะร่วมงานมากที่สุดคนหนึ่งค่ะ
ครับผมเราจะมาพูดคุยกับเขาแบบลึกๆเลยนะฮะแบบสุดพิเศษตามสไตล์คอนเซปต์ของ
ใช่
True Insider Weekend นะครับเช่นเคยนะฮะห้ามพลาดนะครับเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้าเราจะกลับมานั่งพูดคุยกับเขากันครับ มีเทคนิคยังไงฮะในการที่จะทำให้แขกหรือว่าผู้ร่วมงานของเรา
แก้ผ้าเลย
การที่เข้ามาแก้ผ้าเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหญ่มาทำแล้วมันก็สนุกดี
ทำยังไงให้การถ่ายแบบไม่เหมือน erotic อะคะ
เราคิดว่าความเซ็กซี่ของคน อยู่ที่ความคิด
ผู้ชายจะใส่แบบ ท่อนล่าง
อืม
เล็กมากไซส์ S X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  เล็กอะ
อืม
เป็นเพราะอะไรอะคะ โอ้โห เป็นไงล่ะพี่พุทธ
ก็ไม่เป็นยังไงล่ะเอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ True Insider Weekend นะครับเราอยู่กับแขกรับเชิญของเราคุณแอรี่หฤหรรษ์นพวรรณสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณแอนจี้
ค่ะค่ะอ๋อค่ะ
รับแขกหน่อยเฮ้ย
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โหนี่ตอนนี้คิวทอง
ว่าไงก็ได้ครับคิวทองครับ
นะเฮ้ยทำไมถึงถ่ายแต่ผู้ชายผมสงสัยขอถาม
ทำไมถึงถ่ายแต่ผู้ชายเพราะว่าเราเริ่มถ่ายอ๋อ
<laughs> นี่ยังไม่จบ
ให้ดูนิดนึง
วางก่อนคุณมีสมาธิหน่อยสิดูแต่แบบเนี้ย
อุ้ย ชื่นชมฝีมือเขาแบบสุดๆไปเลยนะคะสุดยอดมากเลยค่ะ
ทำไมถึงเลือกถ่าย
ก็เริ่มจากที่เราเริ่มถ่ายจากเวลาเป็นนิสิตนะครับ
ครับ
มันก็จะทำงานยากเพราะว่าการที่เราเป็นคนคนหนึ่งซึ่งไม่มีตัวตนเหมือนแบบเป็นนิสิตซึ่งแบบว่า ไม่มีใครรู้จักอะไรเงี้ยการจะถ่ายรูปครั้งหนึ่งมันเป็นเรื่องใหญ่มากอย่างผู้หญิงก็ต้องแต่งหน้าทำผมใหญ่ๆ
เยอะ
เยอะเยอะจนกระทั่งกว่าจะได้ production ออกมามันยากไงครับก็เลยแล้วด้วยความที่เราเรียนที่นิเทศจุฬาตอนนั้นอยู่เรียนอินเตอร์ครับแล้วก็เพื่อนที่เป็นอินเตอร์จะเยอะมากเด็กอินเตอร์ก็คือถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยเขาก็จะดูแลตัวเองตั้งแต่สมัยนั้นก็คือประมาณ
ครับ ครับ
6-7 ปีก่อนคือเทรนด์ฟิตเนสมันไม่ได้บูมบามดังเหมือนทุกวันนี้ครับก็คือถ้าเป็นเด็กอินเตอร์เนี่ยหุ่นเขาก็จะดีกันอยู่แล้ว
อืม
ก็เลยคิดว่า ผู้ชายก็ไม่ต้องแต่งหน้าเนาะไม่ต้องแต่งหน้าทำผมมากอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็เริ่มถ่ายผู้ชาย
ทำไมจะไม่เยอะล่ะคะ ผู้ชายก็นั่ง sit up push up กว่าจะถ่ายได้ทีหนึ่งนอนานมาก
ไม่ใช่เขาหมายถึงว่าเรื่องการเตรียมตัว
ใช่ใช่ผู้หญิงถ้าสมมติว่าไม่ได้ติดขนตา
อ๋อ
อืม
ปลอมมาไม่ได้กรีดตามาอย่างเงี้ยก็ไม่ happy แล้วที่จะให้เราถ่ายรูปอะไรเงี้ย
อื
ก็เลยตัดปัญหาซะเลยถ่ายผู้ชายอะไรเงี้ย
ม
ถ่ายผู้ชายซะเลยนะคะ
ครับ แต่ว่ามาถึงปัจจุบันนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกได้นี่นาว่าจะให้แต่งหน้าทำผมแต่ก็ยังเลือกที่จะถ่ายแต่ผู้ชายทำไมอ่ะ
ใช่เพราะว่าเราคิดว่าเราทำสิ่งที่เราถนัด
ครับ
เราอาจจะมองเห็นผู้ชายสวยงามมั้งก็เลยเราส่งสายตาไปทางพี่พุทธเห็นผู้ชายสวยงาม
อืม <laughs> เข้าใจเข้าใจคือเราไม่ได้มองว่าสรีระของผู้หญิงเนี่ยมันน่าพิสมัยก็เลยมองว่าสรีระของผู้ชายเนี่ยมันสวยงามและน่าถ่ายกว่า
มันเป็นเรียกว่าเป็นความคุ้นชินด้วยแหละสมมติมันเราขายโรตีมาตลอดเราก็จะทำเป็นแต่โรตีแล้วก็จะไปทำผัดไทยไม่เป็นอะไรเงี้ย
ก็ถ่ายโรตีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ก็ถ่ายแต่โรตีอยู่อย่างนั้นก็เป็นม้วนๆอะไรมาอะไรเงี้ยครับ
คือผู้หญิงนางแบบผู้ชายแล้วก็เก้งเนี่ย อยากจะร่วมงานกับแอลลี่มากเลยนะคะเป็นเพราะอะไรคะ
ครับ อืม
เพราะว่าน่าจะเพราะว่าเราเป็นคนที่ทำงานสบายๆครับแล้วก็ อาจจะง่ายๆคือเวลาคนนึกถึงภาพแบบว่าวิวเสื้อผ้าน้อยชิ้นอย่างเงี้ยคนก็จะแบบว่าจินตนาการไปถึงเรื่อง erotic แล้วมันน่ากลัวอะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาทำงานกับเราแล้วสัมผัสได้มาสัมผัสกับเราเราก็จะเรียกว่าอะไร
ครับ
มองผ่านผลงานได้ว่ามันเป็นเรื่องที่
เป็น art
สบายๆใช่คนมาทำงานแล้วก็ happy แล้วก็คิดว่าการที่เข้ามาแก้ผ้าเนี่ยไม่ใช่เรื่องแบบไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไม่ใช่เรื่องที่ต้องคิดเยอะอะไรเงี้ยพอมาทำแล้วมันก็สนุกดีอะไรเงี้ยได้เป็นตัวตนแท้จริงไม่ต้องมีอะไรเยอะแยะ
อืม
ทำไมเขารู้สึกสบายอะคะมาร่วมงานแล้วรู้สึกสบาย
มากมายครับ
เป็นเพราะอะไรคะเราทำให้เขารู้สึก สบายด้วยหรือเปล่าหรือยังไงคะ
ก็มีส่วนครับมีส่วน
มีเทคนิคยังไงฮะในการที่จะทำให้แขกหรือว่าผู้ร่วมงานของเรา
แก้ผ้าเลย
แบบเขารู้สึกสบาย
โอเคสบาย
คือเราจะค่อนข้างเรียกว่าอะไรทำการบ้านมาเยอะหมายถึงว่าเราก็ไม่ได้คิดเยอะนะแต่คิดเหมือนกับว่าเราต้องทำความรู้จักกับคนคนหนึ่งให้มากครับเหมือนกับว่าเรารู้จักเพื่อนเนี่ย
ครับ
มันก็จะมีความสนิทสนมขึ้นเรื่อยๆเขาก็จะเริ่มบอกว่าเขาชอบส่วนไหนของเขา
ชอบแบบไหน
รู้สึกว่ามองตัวเองมุมไหนออกมาแล้วดูดีอะไรเงี้ยครับแล้วก็ มันเป็นการคุยกับทัศนคติกันหลายๆอย่างนั่นแหละมันก็เลยทำให้งานมันง่ายแล้วก็ ไว้ใจอะไรเงี้ยครับ
ครับอยากจะถามเผื่อคุณผู้ชมทางบ้านสักนิดหนึ่งนะฮะในบรรยากาศของการถ่ายทำภาพนิ่งอย่างเนี้ยแบบเป็นภาพชุดเซ็กซี่แบบนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชม
ครับ
ในกองทำงานมีกี่คน
ด้วยการที่เราทำงานเนี่ยแบบเนี้ยเราควรจะ limit คนให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะว่าเหมือนกับว่า
อื ม
สมมติพี่แองจี้ไปถ่ายเป็นนางแบบ ใส่เสื้อผ้าน้อยชิ้นอยู่ คนทีมงานเต็มไปหมดเลยหันไปทางไหนคนหลบมุมไหนก็มีแต่คนอะไรเงี้ย
ครับ
ความมั่นใจก็จะหายไปเนาะก็อย่างสมมติว่าเราถ่ายเราต้องการความมั่นใจจากภาพจากสายตาแววตาของเขาเนี่ยแต่ว่าในแบบไม่มั่นใจเลยเนี่ยแล้วก็ถ่ายไม่ได้ก็เลยต้องมีความจำเป็นที่จะต้อง
อืม
ให้คนให้น้อยที่สุด
ส่วนมากกี่คน3 คน4 คน
ก็3คนมีครับ4คน2คนก็ยังมีครับ
อืม
แล้วแต่ production ด้วยครับ
ทำยังไงให้การถ่ายแบบไม่เหมือน erotic อะคะ ให้มันดูเหมือนการถ่ายแบบ คือมันแตกต่างนะคะ
มันแตกต่างครับก็คือจริงๆแล้วเราจะบอกว่ามันอยู่ที่คนดูด้วยครึ่งหนึ่งผู้เสพด้วยครึ่งหนึ่งอย่างที่บอกว่า ผู้เสพก็ต้องมี background อย่างหนึ่งทำให้เขา interpret ไป คือแล้วแต่คนสองคนเห็นภาพเดียวกันอาจจะมองเห็นสื่อตีความไม่เหมือนกันใช่ครับใช่ครับ
ตีความไม่เหมือนกัน
อืม
ก็ จริงๆมันก็คือความทำความเข้าใจกับแบบ แล้วก็อยากให้เขาสื่อสารอะไรออกมาก็ต้องมีความ เรียกว่า รู้จักความคิดของเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราบอกนายแบบยังไงอะคะว่าเราควรจะโพสอย่างนี้เราคือเราสื่อสารกันยังไงคะ
สื่อสารกันยังไงก็คือว่า เราจะพยายามบอกว่าให้เป็นตัวเองให้มากที่สุด คืองานเราจะไม่ค่อยประดิษฐ์ครับ ถ้าสังเกตถ้าคนที่สังเกตมาสักพักหนึ่งก็จะเห็นว่างานเราจะแบบว่าไม่ค่อยแบบ คือมันจะมีเรียกว่าอะไรการถ่ายภาพมันจะมีสองแบบ ในหัวเรานะคือทำหนึ่งทำให้ภาพสวยหรือสองทำให้แบบ หล่อหล่อสวย
ครับ
ก็คือถ้าสมมติว่า คนส่วนใหญ่จะคิดว่าควรจะทำให้เป็นแบบแรกคือทำให้ภาพสวยทำให้ภาพสวยอาจจะมีการจัดองค์ประกอบจัดสีสันจัด composition แต่ว่าแบบถูกกลืนหายไปหมดเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าการถ่าย portrait มันคืออย่างหลังครับคืออย่างก็คือการทำให้แบบเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นจุดเด่นของภาพ แล้วก็สื่อสารออกมาได้ให้มากที่สุดอะไรเงี้ยก็พยายามจะให้ความสำคัญกับแบบอะไรแบบนี้ครับ
อืม
คือที่จะเห็นนะคะ ผู้ชายจะใส่แบบ ท่อนล่าง
อืม
เล็กมากไซส์ S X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  เล็กอะ
อืม
เป็นเพราะอะไรอะคะ อยากให้มันใหญ่มากเหรอ
เออ
ถ้าอะไรแบบห้อยออกมา
ขอบคุณคุณแอลจี้
ครับ
เห็นภาพ
ผมก็ไม่กล้าถามเหมือนกัน <laughs> อยากรู้ทุกคน
คือถามไงแบบไซส์เล็กมากแล้วทุกอย่างมันห้อยออกมาหมดเลยอะ
อ่ะ <laughs> มันจริงเหรอฮะมันเป็นความจงใจป่ะฮะหรือว่า
มันเป็นเพราะอะไรคะ
จริงๆไซส์มันอาจจะปกติครับ แต่ว่าอวัยวะเขาอาจจะใหญ่ก็ได้
ตัว
<laughs> อวัยวะต่างๆเขาอาจจะใหญ่ก็ได้ครับ
จริงเหรอ
ก็เขา หุ่นดีครับมันก็เหมือนกับแน่นไปหมดอะไรเงี้ยไม่หรอกจริงๆ
เออ
คือแน่นไปหมดเลยอะค่ะ
แล้วมันก็ มันมี trick ครับเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราอย่างใส่กางเกงในสีขาวอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าสมมติว่าใส่แล้วแบบตัวใหญ่ไปอ่ะมันจะกลายเป็นเหมือนเขานุ่งแพมเพิร์ส
อื
จิ
เพราะฉะนั้น
ม
นั่นน่ะสิ
มันก็ต้องใส่ให้มันตัวเล็กกว่าความเป็นจริงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ให้มันดูใหญ่ขึ้นเหรอคะ
อ๋อเออก็จริงเนอะ
ให้มันดูฟิตให้มันดูแบบว่า
ก็จริงเนอะ
อ๋อ
ไม่ย่นไม่อะไรอย่างเงี้ยครับ มันคือ trick อย่างหนึ่งในการถ่ายรูป
อ๋ออ๋อกูอ๋อ คือที่ได้ยินมานะคะ การถ่ายแบบเนี่ย คือเพราะว่าถ่ายแบบด้วยไงก็เลยมีคนก็พูดมาว่าเขาจะเอาแบบมันจะมีเทคนิคกับการที่จะ
อืมอืมอืม
หนุน
หนุนเหรอ
<laughs> หนุน
ปลุกเร้าอารมณ์ในแบบให้มัน
ผมขอเป็นผู้ฟังแล้วกันว่ามามันยังไงนะ
คือเขาใช้ผ้าอนามัยหนุนนะให้มันดูนูนขึ้น จริงหรือไม่จริงคะ
มันคงแล้วแต่คนป่ะ
ไม่ครับไม่มีของเราไม่มี
เออ
ของเราไม่มีเลย
คือเราเลือกด้วยเหรอว่าเลือกไซส์ด้วยเหรอ
ไม่ครับไม่มี ไม่เคยมีไม่เคยมี
ไม่รู้ดิ
ไม่เคยมีการยัดอะไรเข้าไปพลาสอะไรทิชชู่ไม่มีเลยครับไม่มีไม่มี
อ๋อ
เออโอ้ไ
ต่างคน
อ๋อ
ด้ทราบแล้ว
ต่างเทคนิคครับแต่ของเราไม่มีไม่เคยมี
เหรอมี casting ก่อนใช่ไหมแล้วให้ก็ถอด
อันที่อยากรู้อะไรอีก
ไม่ไม่
เปลือย
ไม่ครับไม่
ไม่ต้องเลือกก่อนเหรอคะ
จริงๆอ่ะเรื่อง อะไรว่าขนาดอวัยวะทุกส่วนมีผลกับการถ่ายรูปครับแต่ว่าเราไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องไปเลือกขนาดนั้นว่าของเธอใหญ่ของเธอเล็กอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะโอเค
เออ
แล้วผู้ชายเนี่ยเซ็กซี่ตรงไหนฮะดูยังไงว่าคนนี้เซ็กซี่มาถ่ายเนี่ยได้คนนี้เนี่ยอาจจะหล่อแต่เฮ้ยไม่เซ็กซี่มาถ่ายแล้วเดี๋ยวไม่ได้
เราคิดว่าความเซ็กซี่ของคนอยู่ที่ความคิด
ครับ
อย่างบางคนอาจจะดูอุ้ยเดินผ่านมาหล่อมากฮอตมาก
อืม
แต่เวลาคุยแล้ว lame จังเลยดูน่าเบื่ออะไรเงี้ย
อืมอืม
<laughs> มีด้วยเหรอคะ
มี
เหรอคะ
แบบว่าคุยแล้วเออทำไมคนนี้ดูแบบ
หลงตัวเองนี่ไปนิดนึง
อ
เอออะไรอย่างเงี้ยใช่มันคือการเราว่าคิดว่าการถ่ายทอด
ืม
การถ่ายภาพมันคือการถ่ายทอดจิตวิญญาณความรู้สึกนึกคิดของเขาต่อคนอื่นออกมาเหมือนกับเราใส่เสื้อผ้าอย่างเงี้ย เช่นเขาบอกว่าการคนเราใส่เสื้อผ้ามันสามารถ reflect ออกมาได้2อย่างคือ1คิดว่าตัวเองเป็นยังไงกับ 2คิดกับคนอื่นอย่างไรด้วยเช่นบางคนไม่สวยหรอกหน้าตา
ค่ะ
ค่อนข้างไปทางแย่แต่แต่งตัวเหมือนฉันสวยมากเงี้ยแปลว่าเขาคิดว่าตัวเองสวย
อืม
แล้วก็อยากให้คนมองเขาว่าเขาสวยอะไรเงี้ยก็คล้ายๆกันอะไรเงี้ยครับก็คือ เรียนรู้ความคิดของคนเหล่านั้นว่าเขาคิดกับตัวเองยังไงแล้วอยากจะถ่ายทอดมาอย่างไร
อืม ครับเอายกตัวอย่างให้ดูหน่อยอย่างในหนังสือเล่มนี้
ค่ะ
ครับ
อ่ะเล่มนี้ก็ได้
อือฮึ
อยากจะให้ช่วย
ครับ
อธิบายหน่อยฮะว่าคนไหนเซ็กซี่ตรงไหน
อะไรคือเซ็ก
อ่าฮะก็คือ Slim Up เล่มเนี้ยเขาเหมือนกับว่าเป็นประมาณปีที่แล้วเป็นเรื่องเล่ม
ครับ
Special Issue ของเขาก็เหมือนกับ อยากจะนำเสนอผู้ชายซึ่งมีสุขภาพดี
ครับ
แล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองอะครับก็เลยพยายามจะ สื่อสารออกมาทางให้มันออกมาเป็นสปอร์ตนิดนึงก็คือนั่นแหละผู้ชายก็มีความมั่นใจสื่อสารออกมาทางสีหน้าแววตาแล้วก็โชว์เรือนร่างที่
อืม
มันไม่ได้ได้กันมาง่ายๆครับไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีหุ่นแบบนี้ได้อะไรเงี้ย
ครับ
ก็คือนั่นแหละ
แล้วคนไหนล่ะเซ็กซี่ตรงไหน
เซ็กซี่ตรงไหนก็คือ
เช่ น
จริงๆแล้วจะบอกว่าการถ่ายรูปกรุ๊ปอ่ะมัน ซีมมันต้องมาคล้ายๆกันละ
อ่า
ก็คือด้วยความที่ทุกคนมั่นใจในตัวเองแล้วก็เป็นคนที่สุขภาพดีอะไรเงี้ย
ครับ
ไม่ได้เจาะคืออันนี้โจทย์ของมันคือไม่ได้เจาะว่าแต่ละคนเป็นอย่างไรอะไรเงี้ยครับก็คือแค่พูดรวมๆว่าถ้าอยู่สุขภาพดีก็มั่นใจที่จะโชว์ออกมาอะไรเงี้ย
อ๋อ อ่า
ครับ
คือ ที่ได้ยินมานะคะแบบจัสตินบีเบอร์เนี่ยเขาทำไอ ad ใช่ไหมคะ
อือฮึ
Calvin Klein
ครับ
เขาจะมี retouch เกิดขึ้น
อือฮึ
ทางแอลลี่ทำด้วยหรือเปล่าคะมี retouch แบบให้แบบเน้นให้มี
อ๋อ
six pack หรือกล้ามให้ใหญ่ขึ้นมีไหมคะ
อืมมีบ้างครับมันก็จะมีบ้างแต่ส่วนที่ retouch มันไม่ใช่แบบโอ้โหถ่ายมา 10% retouch 90% ไม่ใช่มันก็จะมี retouch เล็กๆน้อยๆเช่นบางอย่างอย่างที่บอกว่าขอบกางเกงในบิดบิดบิดกางเกงในบิดก็ต้องทำให้มัน
ให้มันตรง
ตึงให้มันไม่ย่นอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีก็เกิดการ correct แสงบางทีสมมติว่าเราถ่ายรูปในสตูแล้วแสงมันไม่ใช่มันแบบนิดหน่อยบางที่มีเงาตกอะไรเงี้ยก็ต้องไปเพิ่มแสงเล็กๆน้อยๆครับให้มันดูธรรมชาติที่สุดไม่ใช่ว่าไป retouch จนเปลี่ยนเป็นทุกอย่างเลยอันนี้ก็ไม่ใช่
อืม
มันไม่ใช่เนาะ เป็นคนที่เลือกงานด้วย
ถ้าฉันถ่ายเธอเดี๋ยวอีก2 เดือนเธอกลับมาใหม่เธอหุ่นดีเธอก็เสียดายอะไรอย่างเงี้ยทำงานเพราะเงินแต่ว่าไม่ได้มีความสุขกับมันสุดท้ายอยู่ก็เอาเงินไปซื้อความสุข
ครับ
และเพื่อนๆคิดยังไงบ้างคะกับงานของเรา ชอบดูแต่ไม่กดไลค์
แอบดูนะ